วันนี้เรามีเรื่องราวชาดกเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องที่ชื่อว่า สีหจัมมชาดก ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของลาตัวหนึ่ง ที่พยายามจะปกปิดตัวตนที่แท้จริงของมัน ด้วยการเอาหนังของราชสีห์มาคลุมเอาไว้ เรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยคำถามที่น่าสนใจมากเลยครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ ถ้าหากว่าความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ กลับถูกเปิดเผยออกมาด้วยเสียงที่แท้จริงของตัวเอง นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะได้รับฟังกัน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่นิทานที่เล่าต่อๆกันมาเฉยๆ แต่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเล่าไว้ด้วยพระองค์เองเลย ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลครับ ตอนนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ท่านใช้แสดงธรรมโปรดเหล่าสรรพสัตว์อยู่เป็นประจำ และชาดกเรื่องนี้ก็ได้เกิดขึ้นที่นั่นเอง แล้วทำไมพระพุทธองค์ถึงทรงเล่าเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะ ก็เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงปรารภถึงภิกษุรูปหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าพระโกกาลิกะ คือท่านเนี่ยมีความปรารถนาอยากจะแสดงธรรมเทศนาอย่างมากเลย แต่ว่าความรู้ความเข้าใจในธรรมะของท่านอาจจะยังไม่แตกฉานถ่องแท้พอ พระพุทธองค์ก็เลยทรงยกเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นข้อคิดเตือนใจนั่นเองครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขอเชิญทุกท่านมาฟังเรื่องราวของลาในหนังราชสีห์ซึ่งเป็นอุทาหรณ์ที่สอนใจเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานมาแล้วละครับ ในสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในชาตินั้นพระโพธิสัตว์ของเราได้ถือกำเนิดในครอบครัวของชาวนาครับ ประกอบอาชีพสุจริต เลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว ในยุคเดียวกันนั้น ก็มีพ่อค้าคนหนึ่งครับ เขาใช้ลาเป็นพาหนะสำหรับบรรทุกสินค้า เพื่อเดินทางไปค้าขายตามเมืองต่างๆ และสิ่งสำคัญที่พ่อค้าคนนี้มีติดตัวไปด้วยเสมอก็คือ หนังราชสีห์ผืนใหญ่อยู่ผืนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันครับว่า เขาจะเอามันไปทำอะไร แผนของพ่อค้าก็ง่าย ๆ เลยครับ คือทุกครั้งที่เขาเดินทางไปถึงที่ไหนเนี่ย เขาจะเอาหนังราชสีห์ผืนนั้น มาคลุมตัวเจ้าลาเอาไว้ จากนั้นก็ปล่อยมันเข้าไปเดินกินต้นข้าวในนาของชาวบ้านตามสบายเลย ส่วนทางฝั่งชาวนาเจ้าของนาข้าว พอเห็นสัตว์ร้ายในคราบราชสีห์เดินเข้ามาในนาของตัวเอง ก็ตกใจกลัวกันใหญ่เลยสิครับ ทุกคนคิดว่าเป็นราชสีห์ตัวจริงเสียงจริง ก็เลยพากันวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมด ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้มันเลยสักคน แผนการของพ่อค้าก็ดูเหมือนจะได้ผลดีอยู่พักใหญ่นะครับ แต่ก็นั่นละฮะ ความลับมันไม่มีในโลก และในที่สุด วันที่เสียงที่แท้จริงจะเปิดโปงทุกอย่าง ก็มาถึงจนได้ พอข้าวในนาถูกทำลายลงทุกวันวันเนี่ย ความอดทนของชาวบ้านก็หมดลงครับ พวกเขาเลยมารวมตัวประชุมกัน แล้วก็ตัดสินใจว่าต้องร่วมมือกันขับไล่เจ้าสัตว์ร้ายตัวนี้ออกไปให้ได้ จากนั้นนะครับ ชาวบ้านก็จัดเต็มเลยครับ ต่างคนต่างก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือ อาวุธต่างๆ เท่าที่จะหาได้ บางก็เป่าสังข์ บางก็ตีกลอง แล้วก็พากันส่งเสียงโห่ร้องดังลั่นไปทั่วทั้งทุ่งนาเลย กะว่าจะให้เจ้าสัตว์ร้ายเนี่ยมันตกใจกลัวจนหนีไปเอง ทีนี้ทางฝั่งเจ้าลาในคราบราชสีห์นะสิครับ พอได้ยินเสียงดังอึกทึกครึกโครม แล้วก็เห็นคนเยอะแยะขนาดนั้น มันก็เกิดอาการกลัวสุดขีดเลยครับ ด้วยความที่กลัวตายมากๆ มันก็เลยลืมตัว เผลอร้องเสียงจริง ๆ ของมันออกมาดังลั่นทุ่งไปเลย ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นมานะครับ พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นชาวนาผู้มีปัญญา ก็รู้ความจริงได้ในทันทีเลย ท่านก็เลยประกาศบอกกับชาวบ้านทุกคนไปว่า เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ มันไม่ใช่เสียงคำรามของราชสีห์หรอกนะ แต่มันเป็นเสียงร้องของลาต่างหากล่ะ พอความจริงถูกเปิดโปงเท่านั้นแหละครับ ผลของการแสร้งทำเป็นคนอื่น ก็บังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงเลยทีเดียว เมื่อชาวบ้านรู้ว่าตัวเองโดนหลอกมาตลอด ความกลัวที่มีอยู่ก็เปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นในทันทีครับ ทุกคนก็เลยพากันกรูเข้าไปรุมทุบตีเจ้าลาตัวนั้น ทั้งด้วยท่อนไม้ทั้งก้อนหิน จนกระดูกของมันแหลกละเอียดไปหมด พอพ่อค้ากลับมา ก็เจอลาของตัวเองนอนจมกองเลือดอยู่ สภาพคือใกล้จะตายแล้ว เขาก็ได้แต่พูดรำพึงด้วยความเศร้าใจว่า โถ เจ้าอุตส่าห์แอบกินข้าวของเขามาได้ตั้งนาน แต่สุดท้ายก็เป็นเสียงของเจ้าเองนั่นแหละ ที่เปิดโปงความจริง แล้วก็นำความพินาศมาสู่ตัวเอง พอสิ้นคำพูดของพ่อค้า เจ้าลาก็ขาดใจตาย ลงตรงนั้นเองครับ หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงเล่านิทานเรื่องนี้จบลงแล้วนะครับ ท่านก็ทรงนำเรื่องราวในอดีตชาติ มาเชื่อมโยงกับบุคคลในปัจจุบัน เพื่อให้เหล่าภิกษุได้เข้าใจถึงคติธรรมที่แท้จริงของเรื่องราวนี้ พระศาสดาจึงทรงประชุมชาดก หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ทรงเฉลยครับว่า ตัวละครต่างๆ ในเรื่องที่เล่ามาเนี่ยได้กลับชาติมาเกิดเป็นใครในยุคปัจจุบันบ้าง ซึ่งลาที่เอาหนังราชสีห์มาคลุมตัวในวันนั้น ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ ก็คือพระโกกาลิกะนั่นเอง ส่วนชาวนาผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ก็คือองค์พระตถาคตเจ้า หรือพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละครับ ชาดกเรื่องนี้ก็เลยให้ข้อคิดที่ลึกซึ้งกับเรานะครับว่า คนเราที่ข้างในไม่ได้มีคุณธรรมความดีจริง ๆ เนี่ย แม้ว่าจะพยายามเอาเปลือกนอกที่สวยงามแค่ไหนมาปกปิดเอาไว้ สุดท้ายความจริงมันก็ซ่อนไว้ไม่ได้ตลอดไปอยู่ดี และการที่เราพยายามอวดตัวทำตัวให้ดูยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เป็นจริง สุดท้ายมันก็จะนำความพินาศมาสู่ตัวเราเอง เรื่องราวของสีหจัมมชาดกในวันนี้ ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปนะครับ